ว้า ว้า <laughs> ว้า ไอ้อ้วน ดูพุงเนาะอุ้ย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  อุ้ยพุงใหญ่พุงใหญ่ ฮะ อะไรมันอยู่ในนี่เนี่ย ฮะ อะไรมันอยู่ในนี่ อะไรมันอยู่ในนี่ วันนี้กินข้าวไปกี่กิโล ฮะ วันนี้กินข้าวไปกี่กิโล อะไรมันอยู่ในนี่เนี่ย อุ้ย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  อืม อุ้ย อุ้ย <laughs> อุ้ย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  ว้า หืมวันนี้กินข้าวไปกี่กิโล หืม แอะ อืม แอะ น้ำตาไหลอีกแล้วเนี่ยหืม น้ำตาไหลอีกแล้ว อืมอ้วน อืม โอ้ยดูก้นมันเหรอ ทั้งก้นทั้งพุง ฮะใหญ่ไปด้วยกันหมดเลย อันนี้กี่อายุกี่เดือน2 เดือนกว่าเองนะเนี่ย หืม อายุ2 เดือนเองนะมามีนะ อืม2 เดือนนะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย2 เดือนกับอีกกี่วันนะ2 เดือนกับอีกกี่วันนะ ดูดนมอีกละนะ น่ะอืม ไม่ได้กินนมแม่นานเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้กินนมแม่นานหาที่ดูดดู ดูเท้านะ ดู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 โอ้ยสบายใจ สบายใจ ดูดนมจนสบายใจ ดู ดูดูดนม ให้ฟังเสียงดูดนมสบายใจ ดูเท้าเนาะ อุ้ย ดูดนมสบายใจเลย หืม ดูดนมเหรอลูก นะ หืม กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วกิ้วกิ้ว